สวัสดีค่ะคลิปนี้เป็นคลิปของชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะในช่วงจังหวะ ดาวพุธได้ตำแหน่งทั้งเกษตราธิบดีแล้วก็ได้ทั้งตำแหน่งมหาอุดนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าชาวกรกฎนะคะแต่ละเรื่องของคุณเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ชาวกรกฎค่ะช่วงนี้นะคะช่วงนี้อันดับแรกก่อนนะคะคุณอาจจะมีโอกาสมีโชคแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันได้ นะคะช่วงนี้การติดต่องานใดๆนะคะจะมีโอกาสมากๆสมหวังสมปรารถนานะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะมาจากการติดต่อพ่อค้าแม่ขายหมั่นขยันเจรจาเข้าไว้ค่ะนะคะก็จะมีโอกาสได้รับทรัพย์เช่นกันนะคะในหลายๆท่านก็จะมีโชคเงินด้วยนะคะเพราะอย่าลืมว่าดาวอาทิตย์มาอยู่ร่วมกับดาวพุธนะคะ ส่วนบางท่านงานจะมีโอกาสได้ขยับขยายวงกว้างนะคะวงกว้างขึ้นหรือเป็นที่รู้จักมากขึ้นแต่ตัวเองก็ต้องรู้สึกว่า ต้องเร่งด้วยนะคะต้องเร่งต้องขยันหมั่นเจรจาหมั่นติดต่ออะไรอย่างนั้นน่ะนะคะ ส่วน ช่วงนี้บางท่านนะคะจะมีในเรื่องของ อยู่เบื้องหลังการเคลียร์งานบางสิ่งบางอย่างอยู่เบื้องหลังการจัดการงานบางสิ่งบางอย่างได้นะคะเพราะอย่าลืมว่า มีดาวเจ้าเรือนการงานมาสถิตภพวินาศแล้วก็มีในเรื่องของ ดาวพุธก็คือดาวเจ้าเรือน วินาศด้วยนะคะบางท่านอยู่เบื้องหลังการดีลงานต่างๆนานาการติดต่อทำอะไรเอกสารอะไรต่างๆนานาแบบอยู่แบบไม่เปิดเผยได้ไหมได้นะคะส่วนในช่วงนี้เช่นกันก็ระวังทีมงานเพื่อนร่วมงานด้วยนะคะ บางท่านนะคะโดน เรียกว่าอาจจะมีความรู้สึกลึกๆว่า คนเพื่อนร่วมงานบางท่านไม่เป็นมิตรนะคะไม่เป็นมิตรอันนั้นก็ต้อง ก็เรียกว่าเราก็ เราก็เรียกว่าไงดีอะอย่าแสดงออกอะไรมากมายนะคะ ส่วน บางท่านก็จะอึดอัดนะคะบางท่านก็จะอึดอัดช่วงนี้นะคะช่วงนี้ในหลายๆท่านนะคะการเงินการทองนะคะ คุณอาจจะมีโอกาสได้เสียเงินเช่นกันนะเพราะว่าดาวอาทิตย์อยู่ร่วมกับดาวพุธไปเล็งอะไรเล็งราหูนะคะกับคนใกล้ตัวได้เสียทรัพย์กับคนใกล้ตัวได้นะคะตรงนี้เกิดขึ้นได้ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าชาวกรกฎแต่ละเรื่องของคุณจะเป็นยังไงนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาขยายได้อะไรงานนะคะงานแล้วก็เงินค่ะนะคะอ่ะมาดูกัน เพราะว่ามีดาวพุธมีดาวอังคารมาทับ ดาวพุธด้วยอ่ะมาดูกันนะคะแล้วก็มีดาวเจ้าเรือนการเงินมาอยู่ร่วมกับดาวพุธอีกต่างหากนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูกันนะ และก็ชาวกรกฎช่วงนี้จะมีเกณฑ์การเดินทางด้วยนะคะ ชาวกรกฎช่วงนี้ก็ระมัดระวังนิดนึงการผิดใจกันกับใครบางคนค่ะ นะคะหรืออารมณ์ประมาณว่าคุณอาจจะต้องมีเรื่องของการเสียเงินกับใครบางคนก็ได้ คนใกล้ตัวทั้งนั้นเท่าที่เห็นใครก็ได้ที่เป็นคนใกล้ตัว นะคะส่วนในเรื่องของการเงินการทองบางท่านจะมีเกณฑ์การจัดการในเรื่องของอะไรการได้บ้านการได้รถได้ไหมได้ นะคะบางท่านก็อยากจะได้รถคันใหม่รถที่มาทำการใช้งานอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็การเงินค่ะบางท่านจะมีโอกาสมากๆเลยนะคะเพราะดาวพุธไปเล็งสุภะนะคะการเงินการค้าการนำเข้าส่งออกสินค้าการเงินทางไกลก็จะโดดเด่นมากๆหรือช่วงนี้คุณขยันตัวเป็นเกลียวเลยเพราะเงินมันมานะคะก็ต้องหมายถึงอะไรก็ต้องเร่งขยันละนะคะติดต่อเจรจาพาทีละเรื่องของการเงินอ่ะมันจะเกิดขึ้นนะคะ เรามองว่าก็น่าจะย่อมเป็นผลดีกับคุณ ส่วนในเรื่องของบ้านนะคะในเรื่องของบ้านค่ะ บางท่าน ก็น่าจะเป็นค่าใช้จ่ายการเงินไปเกี่ยวข้องกับบ้านหรือบางท่านจะไกลบ้าน นะคะจะไกลบ้านได้นะคะตรงนี้ หรือจะมีค่าใช้จ่ายกับคนใกล้ตัวผู้ใหญ่ใกล้ตัว บริวารใกล้ตัวได้ทั้งนั้นนะคะ ได้หมดงานการติดต่อตรงนี้มันหมายถึงการสื่อสารมันหมายถึงการติดต่อ นะคะตรงนี้นำมาซึ่งการเงินมาให้นะคะช่วงนี้นะ นำมาซึ่งการเงินทั้งนั้นเลยค่ะพ่อค้าแม่ขายงานออนไลน์งานใดๆก็ได้งานนำเข้าส่งออกสินค้างานที่ต้องเดินทางไปติดต่อผู้คนต่างๆนานาช่วงนี้จะรับทรัพย์นะคะช่วงนี้จะมีโอกาสมากๆเป็นช่วงจังหวะโชคโชคของคุณคืออะไรโชคคือความสำเร็จ โชคคือความรุ่งโรจน์เป็นช่วงจังหวะขาขึ้นได้ไหมได้และบางท่านก็มีโชคจริงๆใครจะเสี่ยงโชคเลขที่บ้านดูก็ได้ค่ะนะคะตรงนี้นะคะหรือบางท่านมีโชคมาเรื่องของการจัดการเอกสารบางสิ่งบางอย่าง นะคะเอกสารที่ไปเกี่ยวข้องกับบ้านทรัพย์สินต่างๆได้หมดนะคะตรงนี้ โอเคในหลายๆท่านจะมีการเปลี่ยนแปลงน่าจะมีการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงแบบ การเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างหรือการเปลี่ยนแปลงในสายงานนะคะหรือแม้แต่กระทั่งเขาเรียกว่ามีโชคแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณหรือโชคฟลุกโชคเสี่ยงใดๆก็ได้นะคะตรงนี้ของชาวกรกฎเพราะว่าอย่าลืมว่าดาวการเงินคือดาวอาทิตย์มาอยู่ร่วมกับดาวพุธด้วยนะคะก็หมายถึงอะไรล่ะได้โชคนะคะได้ของได้ทรัพย์สินนะคะตรงนี้จะเกิดขึ้นความรัก บอกหน่อยนิดนึงนะคะเพราะจะจริงๆแล้วจะเน้นดาวพุธแต่ตรงนี้จะบอกในเรื่องของความรักคู่รักครอบครัวอาจจะมีในเรื่องของ การจัดการในเรื่องของทรัพย์สินบ้าน นะบ้านรถนะคะคู่รักครอบครัวหรือคู่รักครอบครัวทำอะไรร่วมกันล่ะ งานธุรกิจกิจการงานค้างานขายมันก็จะเด่นเช่นกัน นะคะส่วนคู่รักครอบครัวช่วงนี้ก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายในเรื่องอะไรคนใกล้ตัวก็ระวังนะคะในเรื่องของคนใกล้ตัวการเสียเงินกับคนใกล้ตัว ส่วน คนที่มีปัญหาความรัก จะมองในมุมมองว่าตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าถ้าความรักมันไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ขัดขัดแย้งแย้งนะคะขัดขัดแย้งแย้งทะเลาะกันบ่อยคุณอาจจะสนใจในเรื่องของงานก่อนนะคะช่วงนี้ได้ หรือคุณกำลังจะรู้สึกว่า มีปัญหาที่เขามีทางเลือก ส่วนบางท่านก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่สิ่งที่เราเคยหวังในอนาคตมันก็รู้สึกมันเปลี่ยนแปลงไปนะคะบางท่าน ส่วนใน คนโสดจะมีโอกาสพบรักทางเลือกใหม่ นะคะพบรักทางเลือกใหม่รักมาจากสายงานได้นะคะชาวกรกฎ รักมาจากสายงานได้อะไรใดๆได้ รักตรงนี้อาจจะมีมาจากการเดินทางได้นะคะการติดต่อผู้คนนะคะต่างๆนานาอารมณ์ประมาณนั้นทีนี้เรามาดูกันนะคะว่า กรกฎค่ะเป็นยังไงบ้าง มาดูงานก่อนนะ เพราะมันมีดาวอังคารมาทับ นะคะมาทับ เรือนวินาศนะคะเรือน12แล้วดาวเจ้าเรือน12เนี่ยคือดาวพุธด้วย มาดูงานค่ะ บางท่านมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลง บางท่านกำลังจะเกิดสิ่งดีๆเกิดขึ้น นะคะ บางท่านกำลังดีลงานติดต่องานเจรจาการงาน นะคะอะไรก็แล้วแต่นะคะตรงนี้ที่คุณอาจจะมีการติดต่อเจรจาการงานอย่างเงี้ยด้วยตัวตนของคุณเองอย่างเงี้ยก็จะเกิดหมายถึงบางท่านอาจจะแอบติดต่อไว้แล้วก่อนหน้านี้แล้วเพื่อทำการเปลี่ยนแปลงเพราะเราอยากจะเปลี่ยนงานย้ายงานก็จะมีข่าวดีเกิดขึ้นในช่วงนี้ค่ะนะคะตรงนี้นะส่วนใครก็ตามที่กำลังจัดการตัวเองในเรื่องของการทำอะไรส่วนตัวการขยับขยายที่ทำกินการเปลี่ยนที่ทำกินอันนี้ได้หมดนะคะ ส่วนใครที่ทำแบบว่าค้าขายเพราะค้าแม่ขายเนี่ยเด่นอยู่แล้ว นะคะได้ลูกค้าเข้ามาค่ะช่วงนี้ได้ลูกค้าเข้ามาที่ดีมากๆและอาจจะนำพาชื่อเสียงมาให้กับคุณก็ได้อาจจะเป็นการบอกต่อนะคะตรงนี้ใครต้องการขยับขยายธุรกิจขยับขยายกิจการการงานกำลังเล็งๆหาที่ทางนะคะก็จะมีโอกาส ใครที่อยากจะเปลี่ยนตัวเองไปทำงานทางไกลต่างถิ่นแดนไกล ก็จะเด่นเช่นกัน จะมีการเปลี่ยนแปลงดาวพุธไปเล็งสุภะนะคะก็อาจจะหมายถึงการเปลี่ยนแปลงนะคะไปทำงานต่างถิ่นแดนไกลกำลังเดินเรื่องเดินเอกสารไปเกี่ยวข้องกับการทำงานต่างถิ่นแดนไกลหรือบางท่านนะคะทำธุรกิจ เกี่ยวข้องกับการค้าต่างถิ่นแดนไกลก็จะมีโอกาสเช่นกันนะคะ ส่วนบางท่านในสายงานระวังความกดดันความอึดอัด การโดนจ้องจับผิดการโดนใส่ร้ายต่างๆนานาอาจจะเป็นเพราะว่าเราเป็นคนทำงานเก่งก็ได้นะคะอาจจะเป็นเพราะว่า บางครั้งบางคราวเรามีบริวารทำอะไรไม่ได้ดั่งใจนะคะก็ระวังนิดนึงเท่านั้นเองค่ะนะคะ หรือเราอาจจะรู้สึกว่าอารมณ์ในใจลึกๆของเราก็ได้ว่าคนคนหนึ่งนะคนคนหนึ่งที่เราทำงานร่วมด้วยรู้สึกว่าคนคนนั้น เขาจะจ้องแอนตี้เราตลอดอะไรอย่างนั้นนะคะก็ต้องระมัดระวังนะคะเท่านั้นเองนอกนั้นก็ไม่น่าจะมีอะไรในสายงานนะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมีความสำเร็จมากๆในการค้าการเจรจาการติดต่อผู้ค้าผู้ขายนะคะต่างๆนานาคู่ธุรกิจต่างๆนานานะคะจะมีโอกาสมากๆในช่วงนี้การไปเซ็นสัญญาว่าจ้างงาน นะคะอะไรต่างๆนานาก็จะมีโอกาสด้วยหรือคุณอาจจะมีโอกาสในลักษณะที่ว่าที่ใหม่เขาเสนออะไรให้กับคุณอย่างเงี้ย นะคะ อันนั้นก็เด่นเช่นกันในเรื่องของงาน เพราะบางท่านต้องออกงาน นะบางท่านรอคอยงานใหม่ บางท่านมีปัญหากับที่เดิมละไม่ไหวละฉันต้องการเปลี่ยนแปลงฉันต้องการความสำเร็จฉันต้องการความก้าวหน้าต้องการความรุ่งโรจน์อย่างเงี้ยบางคนทำงานแล้วมันมีแต่ปัญหารอบด้านอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตมันก็ไม่ก้าวหน้าไปไหนนะคะคุณก็อาจจะต้องการการเปลี่ยนแปลงตรงนั้นได้ ชื่อเสียงมานะคะ ธุรกิจ การค้าเพราะฉะนั้นหมายถึงอะไรช่วงนี้เขาก็ฟ้องมาอยู่แล้วคุณต้องเร่งแล้วล่ะนะคะต้องเร่งละเร่งอะไรเร่งติดต่อลูกค้าต่างๆนานานะคะชื่อเสียงก็จะมาเช่นกัน มาดูการเงินนะคะ ดาวอาทิตย์อยู่ร่วมกับดาวพุธดาวอาทิตย์คือดาวเจ้าเรือนการเงิน กรกฎ มีอะไรบ้างการเงินการทองของคุณ กรกฎ ติดต่อเจรจาพาทีอะไรก็แล้วแต่นำเงินมาให้ทั้งนั้นเลยค่ะทำให้คุณรู้สึกว่าจากที่เคยถอดใจจากที่เคยหมดกำลังใจจากที่แบบว่าห่อเหี่ยวเหี่ยวแห้งนะคะตอนนี้ลุกขึ้นมาสู้ละตอนนี้ลุกขึ้นมาลุยละมาขยันละนะคะและอีกอย่างหนึ่งคุณรู้อยู่แล้วว่าคุณมีภาระค่ารับผิดชอบค่าใช้จ่ายกับคนรอบด้านมันก็เลยทำให้ต้องขยันตัวเป็นเกลียวนะคะในช่วงนี้นะกรกฎช่วงนี้ก็มีเงินก็กอดเงินแน่นๆค่ะหรือคุณจะมีเหตุในเรื่องของเงินจ่ายไปกับคนใกล้ตัวด้วย นะคะอยู่ดีต้องมีเหตุต้องจ่าย กับคนใกล้ตัวใดๆก็ได้ จ่ายในเรื่องอะไรใดๆก็ได้และก็บางท่านอาจจะมีในเรื่องของอะไร ค่าใช้จ่ายในการทำบ้าน ได้ทั้งนั้น ซ่อมบ้าน ค่าใช้จ่ายในเรื่องสุขภาพร่างกายของใครบางคน นะคะ ได้หมด แล้วก็การเงิน มีเงินกอดเงินแน่นๆอย่าไปไว้เนื้อเชื่อใจใคร ถ้าให้ยืมแล้วจะได้คืนยาก นั่นคือเรื่องของเงิน หรือเรามีแต่คนรู้สึกว่าเราสังเกตไหมเวลาเรามีอ่ะเรารู้สึกเอ๊ะทำไมคนรอบข้างไม่ค่อยจะจริงใจก็ได้ค่ะนะคะหรือคุณอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะมีแต่คนเข้ามา ขอยืมเงินคุณทั้งนั้นขอเงินคุณทั้งนั้นอย่างเงี้ย ก็มีเงินก็กอดเงินนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณด้วยนะคะแต่แค่ว่าให้ใครยืมเงินแล้วได้คืนยาก แล้วก็บางท่านก็ค่าใช้จ่ายไปในเรื่องของสุขภาพร่างกายอีกต่างหากนะกรกฎนะคะ ค่าใช้จ่ายปุบปับ ค่าใช้จ่าย อะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่คาดคิดจะต้องจ่าย ได้หมดทั้งนั้นค่ะ มีเหตุต้องจ่าย โอเค ระวังนิดเดียว ในเรื่องค่าใช้จ่าย แล้วก็ การเงินการทองการเดินเอกสารอะไรต่างๆนานาต้องรอบคอบระวังการผิดพลาดนิดนึง นะเอกสารธุรกรรมที่ไปเกี่ยวข้องกับการเงินการทองอะนะคะของกรกฎ โอเคคนที่ทำงานลงมือลงแรงช่วงนี้โกยได้โกยนะคะ ช่วงนี้ขยันติดต่อลูกค้าได้ก็ขยันติดต่อค่ะนะคะช่วงนี้อยู่ดีๆก็จะมีโชคเข้ามานะจากลูกค้านะคะโดยเฉพาะใครก็ตามที่ทำการค้าขายใคร ก็ตามที่ทำงานส่วนตัวเจ้าของธุรกิจส่วนตัวใครก็ตามที่อยากจะบุกเบิกนะคะอยากจะทำอะไรใหม่ๆโอกาสมันมาทั้งนั้นก่อนหน้านี้คุณอาจจะทำมาแล้วลองผิดลองถูกมาแล้วทุกสิ่งทุกอย่างช่วงนี้ต้องขยันอย่างเดียวทุกอย่างมันจะเริ่มมองเห็นทิศทางที่ดีนะคะผลตอบรับกลับมาที่ดีนะคะในช่วงนี้ด้วย มาดูในเรื่องของโชค โชคได้อะไรบ้างมาดูกันนะคะ โชคฟลุกโชคเสี่ยงค่ะช่วงนี้กรกฎ โชคไม่คาดคิดโชคไม่คาดฝันโชคอุปถัมภ์ได้ไหมได้ ใครที่รับงานฟรีแลนซ์ใครที่ทำงานฟรีแลนซ์ใครที่ทำงานส่วนตัวช่วงนี้เงินมานะคะเงินมาแต่กรกฎบางท่านนะคะก็ระวังอารมณ์ตัวเองด้วย การที่คุณใช้จ่ายอะไรไปเนี่ยที่คุณรู้สึกว่า ไม่ได้คิดอะไรไว้อะนะคะหมายถึงว่าไม่ได้ไตร่ตรองก็ได้นะคะหรือแบบว่าจ่ายเพื่ออารมณ์ของตัวเองเนี่ยจ่ายเพื่อความต้องการของตัวเองอย่างเงี้ย ก็ระวังนิดนึงเท่านั้นเองส่วนบางท่านมีโชคมาก็ต้องจ่ายออกก็มี <laughs> นะคะเงินได้เข้ามามีโชคมาก็จ่ายออกส่วนบางท่านก็รู้สึกได้ไหมล่ะว่าตัวเองอะรู้สึกว่า ไม่เป็นไรวันนี้นะคะมีเงินเข้ามาเราจ่ายออกไปเดี๋ยวเราก็หาใหม่ได้บางท่านก็เป็นแบบนี้แล้วคุณก็หาใหม่ได้จริงๆนะคะบางท่านก็หาใหม่ได้จริงๆตรงนี้เกิดขึ้นนะ คะแล้วก็โชคงานใหม่ค่ะนะคะกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะ งานส่วนตัวได้ ใครที่ต้องการเดินทางก็จะมีโอกาสนะคะในเรื่องของการเดินทางด้วยชีพจรลงเท้าหรืองานที่ต้องไปติดต่อทางไกล นะคะตรงนี้แต่ในเรื่องของการเงินบอกแล้วว่าถ้ามีเงินก็กอดเงินแน่นๆ นะคะบางทีเรารู้สึกว่าเราไม่ได้คิดอะไรอ่ะ เรารู้สึกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวหาใหม่ได้อะไรอย่างนั้นอ่ะแต่ถ้ามีใครมายืมเงินก็ เวลาจะทวงมันเหนื่อยนะคะเท่านั้นเองค่ะ โชคฟลุกโชคเสี่ยงมาด้วยค่ะช่วงนี้นะคะของชาวกรกฎและโชคตรงนี้อาจจะมีโชคบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นกับคุณ นะเกิดขึ้นกับคุณแบบไม่คาดคิดได้นะคะแบบไม่คาดคิดใดๆก็ได้ นะคะเน้นทั้งโชคและเน้นทั้งเสียเพราะบางท่านกำลังจะเสียเงิน เสียเงินกับคนใกล้ตัว มีค่าใช้จ่ายบางอย่างกับคนใกล้ตัว ส่วน ใครที่คิดจะตัดสินใจการลงทุนเสี่ยงๆต้องรอบคอบนิดนึงนะคะ และก็ระมัดระวังในเรื่องของอะไรเอกสารอะไรต่างๆนานาก็แล้วแต่ ต้องรัดกุมและก็ต้องชัดเจนด้วยเช่นกันใครรับจ็อบงาน ได้รับงานเซ็นสัญญาว่าจ้างงานธุรกิจที่ต้องมีการรับจ็อบรับงานใหญ่ๆก็ต้องตกลงให้ชัดเจนเช่นกันนะคะในช่วงนี้โอเค นะคะของชาวกรกฎ เดี๋ยวขอดูหน่อยนะคะอีกเรื่องนึง เดี๋ยวขอดูอีกเรื่องแป๊บนึง มาดูในตำแหน่งงานโชคจริงๆสิ เพราะดาวโชค ดาวมาดูในตำแหน่งอะไรใหม่ๆดีกว่านะคะหรือโชคได้ ดาวอังคารมาจากดาวเจ้าเรือนปุตตะ โอเค ใครทำงานย่ำอยู่กับที่แล้วไม่มีการพัฒนาเลย ไม่มีการพัฒนาเลยทำเพราะเงินเดือน นะกินเงินเดือนมนุษย์เงินเดือน เบื่อแล้ว อยากเปลี่ยนแล้ว นะคะต้องการการเปลี่ยนแปลงก็จะมีโอกาสได้เปลี่ยนแปลง นะคะ เนี่ยการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่และการเปลี่ยนแปลงตรงนี้หมายถึงอะไร หมายถึงว่าคุณอาจจะมีปัญหากับใครบางคนที่ทำให้คุณเปลี่ยนแปลงได้ อาจจะไม่ได้เบื่อเนื้องานอาจจะเบื่อคน นะอาจจะเบื่อคนจ้องจับผิด ได้งานทางเลือกใหม่ๆได้พัฒนาตนเองด้วย นะคะสิ่งที่คุณต้องทำอะไรใหม่ๆมันคือการเรียนรู้ด้วย นะคะนั่นคือเด่นมากๆค่ะนะคะเด่นมากๆและที่สำคัญจะเน้นว่าบางท่านก็ได้ทั้งทางตรงและทางอ้อม บางท่านก็จะได้โชคฟลุกโชคเสี่ยง โชคแบบไม่คาดคิด ไม่คาดฝันได้ทั้งนั้นนะคะตรงนี้ ก็เน้นรายจ่ายด้วยนะต้องบอกก่อนนะ เน้นรายจ่ายด้วยค่ะ แล้วก็บางท่านอยู่ดีต้องมีเหตุการณ์การเดินทางนะคะ ก็น่าจะประมาณนี้นะคะน่าจะประมาณนี้ของกรกฎส่วนใหญ่อะตอนนี้ มันจะเน้นไปในเรื่องของงาน นะคะมันจะเน้นไปในเรื่องของการติดต่อเจรจาถ้าเป็นเรื่องของดาวพุธนะคะ ที่เน้นงานเพราะว่ามันมีดาวเจ้าเรือนการงานเนี่ยมาทับ มาอยู่ในตำแหน่งวินาศด้วยดาวพุธก็คือดาวเจ้าเรือนวินาศ นะคะการติดต่อเจรจานั้นน่ะดีการขยายวงกว้างดีนะคะการที่อยากจะขยับขยายธุรกิจของตัวเองนะคะ ให้เป็นวงกว้างนะคะกระจายออกไปอย่างนั้นน่ะมันเด่นนะคะมันเด่นก็น่าจะประมาณนี้ค่ะของกรกฎนะคะมาดูบทสรุปของชาวกรกฎกันว่าจะเป็นยังไงบ้าง โชคมาค่ะ สิ่งดีๆสิ่งใหม่ๆก็กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ โอกาสดีๆโอกาสใหม่ๆก็กำลังจะเกิดขึ้น บางท่านในเรื่องของการเสียเงินบางท่านก็มีเสียเงินไปกับบริวารนะคะต้องบอกไว้นิดนึงนะ เพราะว่าดาว อังคาร ก็คือดาวเจ้าเรือนปุตตะ บริวารอะไรต่างๆนานาได้ทั้งนั้นนะคะ การเปลี่ยนงานการเริ่มงานใหม่ เกิดขึ้นได้ ระวังความอึดอัดกับใครบางคนเท่านั้นเอง ความสำเร็จอะไรใหม่ๆก็เกิด และที่สำคัญใครหวังงานใครหวังเงินก็จะได้เช่นกันด้วยค่ะหรือคุณอาจจะมีความคิดอยากจะปรับปัดฝุ่นอะไรเก่าๆของคุณน่ะ ได้หมดนะคะ ใครที่ต้องติดต่องานทางไกล ต่างๆมีโอกาสมากๆนะคะมีโอกาสมากๆหรืออยู่ดีๆงานที่คุณเคยติดต่อไปแล้ว อยู่ดีก็มีการติดต่อกลับมาอย่างเงี้ย หรืออาจจะมีการติดต่ออะไรใหม่ๆเกิดขึ้นได้ไหมได้ทั้งนั้นเลยค่ะนะคะตรงนี้ อุปสรรคปัญหามีไว้ให้แก้ไข นะคะตรงนี้ ก็สามารถเอาชนะอุปสรรคปัญหาได้เช่นกันถ้าคุณมีปัญหากับใครบางคนนะคะที่ผิดใจกันหรืออึดอัดต่อกัน ก็น่าจะประมาณนี้ของชาวกรกฎขอให้ทุกท่าน โชคดีสมหวัง การจัดการอะไรใดๆก็น่าจะจัดการได้แหละใครเขาพ่อค้าแม่ขายเนี่ยเด่นอยู่แล้วนะคะ ค้าขายขายของก็ต้องเร่งแล้วแหละไม่ใช่อยู่ดีอุ้ยเขาบอกว่าเงินมาเราไม่ได้เร่งอะไรเลยเราไม่ได้ทำอะไรเลยเงินมันก็ไม่มานะคะตรงนี้นะคะเราก็ต้องเร่งติดต่อลูกค้าที่เคยติดต่อผิดพลาดลองติดต่อใหม่ดูซิ หรือพยายามมันใครที่ทำออนไลน์ก็หมั่นพยายามประชาสัมพันธ์ตัวเองอย่างเงี้ยนะคะช่วงนี้นะคะก็น่าจะประมาณนี้ค่ะขอบคุณนะคะ FC ที่ยังติดตามรับฟังรับชมแล้วก็ FC ที่ส่งกำลังใจเข้ามาในคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์เลยนะคะ ผ่านสายตาทุกคอมเมนต์นะคะใครที่ได้รับการตอบรับไปแล้วหรือตอบคอมเมนต์ไปแล้วนะคะ ถ้ามีแจ้งเตือนช่วยพิมพ์รับทราบเข้ามาหน่อยเพราะทางนี้ไม่ได้รับทราบเลยว่าFC รับรู้หรือเปล่านะคะตรงนั้นขอบคุณทุกท่านค่ะไว้ไปติดตามคลิปต่อๆไปกันนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ